สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเปิดตัวข้าวพันธุ์ใหม่จำนวน 4 สายพันธุ์นะครับ ที่ผ่านการรับรองจากกรมการข้าวโดยนายอาจชัยชาญ เล้งประยูรอธิบดีกรมการข้าวนะครับ ซึ่งในวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานะครับ กรมการข้าวได้มีการจัดประชุมนัดพิเศษเรื่องของ ประชุมคณะกรรมการการรับรองพันธุ์ข้าว ซึ่งครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่ 1 ในปีพ.ศ. 2564 นะครับในสาระการประชุมนี่คณะกรรมการที่มี อธิบดีกรมการข้าวเป็นประธาน มีคณะกรรมการที่มาจากภาคเอกชนเช่น สมาคมผู้ส่งข้าว ส่งออกข้าวไทย สมาคมโรงสีแห่งประเทศไทย ผู้รวบรวมและปรับปรุงวิจัยพันธุ์ข้าวทั้งหลาย และก็พี่น้องเกษตรกรที่เป็นตัวแทนนะครับ นี้ได้มีการประชุมแล้วก็รับรองกันแล้วนะครับนี่เราจะมาพูดถึง ข้าว4สายพันธุ์ ที่มีการเปิดตัว แล้วก็ลักษณะเด่นนะครับ เป็นสายพันธุ์แรกก็เป็นกข89ครับ ซึ่งมีข่าวในช่วงหนึ่งว่ามีการออกมาหลอกขายพันธุ์ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้รับรองพันธุ์นะครับ แต่วันนี้วันที่ 13 ที่ผ่านมาก็ได้การรับรองพันธุ์เรียบร้อยนะครับ จากกรมการข้าว เราจะมาดูลักษณะเด่นลักษณะพิเศษของข้าวกข89นะครับ เป็นข้าวพันธุ์แรกที่เป็นข้าวที่ขึ้นน้ำซึ่งโดยปกติในประเทศไทย ในแต่ละภูมิประเทศหรือบางพื้นที่นะครับซึ่งต้องมีความจำเป็นต้องใช้พันธุ์ข้าวที่มีลักษณะทน หรือปลูกในที่มีน้ำท่วมขังสูงนะครับ ที่ปลูกในน้ำลึกไม่เกิน1 เมตร ซึ่งสายพันธุ์เหล่านี้มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิน1 เมตร และท่วมเป็นเวลานานเป็นเดือนๆเนี่ยจึงจำเป็นต้องมีพันธุ์ข้าวที่เรียกว่าข้าวขึ้นน้ำซึ่งทางภาคตะวันออกศูนย์วิจัยข้าวทางปราจีนบุรีรวมทั้งศูนย์วิจัยที่เกี่ยวข้อง ได้เสนอให้มีการรับรองพันธุ์ข้าวนี้ขึ้นมานะครับ และได้มีมติของคณะกรรมการให้มีการรับรอง โดยใช้ชื่อ ที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมการข้าวก็คือเป็นพันธุ์ ของกข89โดยมีหมายเหตุ มีวงเล็บว่าเป็นข้าวนุ่มบ้านสร้าง ซึ่งเป็นพื้นถิ่นของปราจีนบุรีซึ่ง ทำให้จดจำได้ง่ายเพื่อเป็นที่จดจำได้ง่ายๆนะครับ พันธุ์นี้เติบโตได้ดีในระดับ น้ำที่สูงกว่า1 เมตรขึ้นไปนะครับ ให้ผลผลิตสูงถึง450 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นๆก็คือจะมีอะไมโลสต่ำ ก็คืออะไมโลสจำนวนแป้งในข้าวนะครับ จะเป็นลักษณะข้าวที่นุ่มนะครับถ้าอะไมโลสต่ำ เพราะฉะนั้นในการหุงต้มเนี่ยมีลักษณะเป็นข้าวที่นุ่ม เป็นข้าวนุ่มแต่ว่ามันไม่หอมนะครับ แต่ยัง ขาดในเรื่องของความหอมอยู่ อันนี้ก็เป็นลักษณะ คร่าวๆนะครับ ซึ่งยังไม่ได้มีรายละเอียดมากมาย แล้วก็มาดูข้าวสายพันธุ์ที่2กข91นี่เป็นข้าวเจ้าที่ไม่ไวต่อช่วงแสงก็หมายถึงคือปลูกได้ทั้งปีนะครับ ได้ทั้งนาปีนาปลัง พันธุ์นี้นักวิจัย ข้าวเนี่ยเน้นย้ำว่าส่วนใหญ่นี่ ให้ปลูกที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับหรือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ ลักษณะพันธุ์ข้าวจะมีที่มีผลผลิตสูงมากนะครับ ลักษณะพิเศษของพันธุ์นี้ มีผลผลิตที่เรียกได้ว่าสูงอาจจะสูงกว่ากข85นะครับ ซึ่งในระดับการทดลองเนี่ยเป็นตัวเลขที่อยู่ใน763 กิโลกรัมต่อไร่นะครับเนี่ย ระดับทดลองนะครับแต่ว่าไปลงแปลงจริงของเกษตรกรเนี่ย จะได้มากกว่า 1,100 กิโลกรัมต่อไร่ บางรายเนี่ยได้มากกว่า ได้ถึง 1,300 กิโลกรัมต่อไร่เลยนะครับนี่ แต่ก็มันมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือซึ่งเมล็ด เป็นข้าวเมล็ดปานกลางก็คือมันไม่ใช่เมล็ดข้าว เมล็ดยาว แล้วก็ไม่ใช่ปลายข้าวเมล็ดสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเป็นข้อจำกัด ในความต้องการของตลาดฉะนั้นจึงต้องทำความเข้าใจกับเกษตรกรก่อนนะครับ ทำความเข้าใจ กับเกษตรกรในเรื่องของการหาตลาดนะครับ จึงจำเป็นต้องหาตลาดก่อน เพราะว่าข้าวพันธุ์นี้มันจะเป็นจุดอ่อน ต้องเรื่องหาตลาดก่อน ไว้ล่วงหน้าแล้วจึงค่อยไปแนะนำพันธุ์ให้พันธุ์นี้ให้เกษตรกรไปปลูก ซึ่งเรื่องตลาดนี่เป็นความสำคัญครับเพราะว่า จะต้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะต้องทำแล้วก็เอาไปขายที่โรงสี ซึ่งลักษณะเมล็ดเนี่ยมันจะปานกลางจะยาวก็ไม่ยาวจะสั้นก็ไม่สั้นก็ เป็นจุดอ่อนถ้าโรงสีไม่รับซื้อก็ ถึงจะได้ผลผลิตสูงแต่ก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ มาดูพันธุ์ข้าวที่3นะครับนี่ข้าวขานี117นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวไร่นะครับ ซึ่งให้ผลผลิตสูง ถึง783กิโลกรัมต่อไร่นะครับนี่เป็นข้าวไร่นะครับถึงให้ผลผลิตสูงมากนะครับเนี่ย พันธุ์นี้เหมาะสมในที่สูงหรือปลูกสูงกว่าระดับน้ำทะเล700ถึง 1,000 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งมีคุณภาพสีที่ดีผลผลิตก็สูงมากเลยครับเนี่ย สำหรับ ทางภาคเหนือที่ปลูกบนดอยบนเขาสูงๆนะครับพวกข้าวไร่เนี่ย แล้วก็มาดู พันธุ์ที่ 4 นะครับ ข้าวดำดาด 20 พันธุ์ที่ 4 นี่เป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองจากทางภาคใต้ เป็นชื่อพันธุ์ว่าดำดาด 20 พันธุ์นี้ก็นิยมปลูกในสวนยางพาราหรือปาล์มน้ำมันที่ยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ ลักษณะพันธุ์เป็นข้าวเหนียวสีดำ ไม่เหมาะกับการบริโภคตรงๆครับ แต่ว่าต้องนำไปแปรรูปนะครับนี่ ซึ่งก็เป็นที่นิยมในเขตภาคใต้ ก็ทั้ง 4 สายพันธุ์เนี่ย หลังจากคณะกรรมการมีมติรับรองพันธุ์แล้ว จะมีการประกาศของกรมการข้าวเป็นขั้นเป็นตอน และยังต้องดำเนินการส่งเสริมให้เกษตรกรพี่น้องชาวนาเนี่ย ต้องส่งเสริมกัน ซึ่งได้รับรองพันธุ์เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งพันธุ์ข้าวเราเนี่ยโดยเฉพาะพันธุ์ข้าวกข89 ซึ่งใช้ระยะเวลาในการวิจัย มากถึง 19-20 ปีนะครับ ถึงใช้เวลาระยะเวลานานมาก ซึ่งข้าวทั้ง 4 สายพันธุ์นี้ก็ได้มีการรับรองสายพันธุ์แล้วแต่ว่าก็ ยังไม่ได้มีการไปแนะนำเกษตรกรเท่าที่ควร เพราะว่ายัง ขาดในเรื่องของหลายเรื่องครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ นำมาให้เกษตรกรได้รับรู้